ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ อภิณทชาดก มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง อภิณทชาดก เรื่องนี้ ได้พูดถึง พระเจ้าพาราณสี พระองค์ได้มีพญาช้างเชือกหนึ่ง เป็นช้างที่พระองค์ทรงโปรด แล้วก็ให้คนเลี้ยงช้าง ดูแลเป็นอย่างดี ช้าง อยู่ในโรงช้าง ก็มีสุนัข ตัวหนึ่ง มาเป็นเพื่อนเล่น สุนัขก็มาเล่นกับช้างช้างก็เล่นกับสุนัข ช้างเอางวงจับสุนัขชูขึ้นบ้าง เอางวง จับสุนัขวางไว้บนหัวตัวเองบ้าง ทุกวันก็เล่นกันจนคุ้นเคยไม่ห่างกัน กินก็กิน อยู่ใกล้กัน ไม่ห่างไปไหนนอนก็นอนด้วยกัน เป็นอย่างนี้มา ตราบนานเท่านาน อยู่มาวันหนึ่งมีคนผ่านมา เห็นสุนัขน่ารัก ก็เลยขอ สุนัขจาก ควานช้างไป ตั้งแต่สุนัขหายไป พญาช้างก็ไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินน้ำ คนเลี้ยงช้างก็สงสัยทำไม ช้างถึงไม่ยอม กินน้ำ กินหญ้า ก็นำความเหล่านี้ไป ทูลให้พระเจ้าพาราณสี ได้ทรงทราบ พระเจ้าพาราณสีก็ทรงโปรดให้อามาตย์ ไปพิจารณาดู อามาตย์ก็ไป ดูสำรวจตรวจดูบริเวณรอบๆ ก็ไม่มีอะไรผิดสังเกต แล้วก็ถามคนเลี้ยงช้างว่าแต่ก่อนนี้ ช้าง เป็นอย่างไร ก็รู้ว่า ช้างเล่นกับสุนัข พอสุนัขหายไปแล้วก็ เลย ไม่กินน้ำกินหญ้า ลักษณะออกมาแบบ ตอมใจ คิดถึงเพื่อน ก็นำความเหล่านี้ ไปทูลให้พระเจ้าพาราณสีทรงทราบ พระเจ้าพาราณสีก็ทรงโปรดให้ไปตามหาสุนัข กลับคืนมา เมื่อสุนัข ได้มาอยู่กับช้างตามเดิม ช้างก็กินน้ำกินข้าว มีความรื่นเริงเล่นกับสุนัขอย่างเพลิดเพลิน สุขภาพก็ดีอารมณ์ก็ดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาติสุดท้าย พระเจ้าพาราณสีได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ อมาตย์ผู้รู้เหตุผล ชาติสุดท้าย ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า อาตมาภาพนำ เรื่องราว ของอภิณทชาดกมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร